ในทุกวันนี้ เทคโนโลยี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ได้เข้ามามีบทบาทในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นในด้านธุรกิจ การแพทย์ หรือแม้แต่ในด้านการศึกษา การใช้ เอ ไอ ในการศึกษาและการเรียนการสอน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการเรียนรู้ที่สำคัญ ที่จะทำให้การศึกษาเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสม กับยุคดิจิทัลและการเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอถลาง ตระหนักถึงความสำคัญของการเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาบุคลากร ในเรื่องของการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดการศึกษาทุกระดับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การใช้ เอ ไอ เพื่อปรับปรุงการบริหารจัดการและการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอถลาง ให้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น การพัฒนาการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ สนับสนุนการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรการเรียนรู้ การส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำ เอ ไอ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงาน ซึ่งกิจกรรมที่ดำเนินการอบรมในครั้งนี้ มีการฝึกอบรมเกี่ยวกับการใช้งาน เอ ไอ เช่น การใช้โปรแกรม ChatGPT เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์ในการสร้างการจัดกระบวนการเรียนรู้ ระบบบริหารจัดการเอกสาร การวิเคราะห์ข้อมูล และการนำระบบ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ ช่วยในการจัดตารางเรียน การติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียน และการบริหารข้อมูลผู้ใช้บริการ การใช้โปรแกรม Leonardo เอ ไอ ในการสร้างเจนรูปภาพ สร้างงานศิลปะ และวิดีโอคุณภาพสูงที่ล้ำสมัย ที่น่าทึ่งภายในไม่กี่วินาทีด้วยการควบคุมสร้างสรรค์ที่สมบูรณ์แบบ ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการในครั้งนี้ ทำให้บุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอถลาง มีความรู้ความเข้าใจความชำนาญในการใช้ เอ ไอ เป็นการเพิ่มพูนทักษะการใช้เทคโนโลยีในการทำงานได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดเวลาในการดำเนินงานด้านเอกสารให้น้อยลง เพื่อการทำงานและสามารถนำเอาประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน การจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปจากการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ด้วยโปรแกรม ChatGPT เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ โดยแบ่งฐานการเรียนรู้ออกเป็น หก กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มแผนการสอน กิจกรรมการสร้างแผนการเรียนการสอน สอง กลุ่มเกมและแบบทดสอบ กิจกรรมการสร้างเกมและแบบทดสอบการศึกษา สาม กลุ่มแนะแนว กิจกรรมการปรับการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนระบบแนะแนว สี่ กลุ่มสร้างสถานการณ์ กิจกรรมการจำลองสถานการณ์สร้างการเรียนรู้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ห้า กลุ่มเสริมสร้างทักษะกิจกรรม สร้างแนวทางการเรียนรู้การใช้ทักษะเพื่อการทำงานหรือการเรียน เช่น การสอนทักษะการนำเสนอผลงานของผู้เรียน หก กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ดังนี้ ประวัติศาสตร์สองวีรสตรี จุดเช็คอินภูเก็ต ประเพณีวัฒนธรรมภูเก็ต อาหารและของขึ้นชื่อภูเก็ต จากการใช้งานเทคโนโลยี เอ ไอ ในการปฏิบัติงานและจัดกระบวนการเรียนรู้ในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอถลาง มีบทบาทสำคัญในการยกระดับการให้บริการ และการจัดการเรียนรู้ แม้จะมีความท้าทายในการดำเนินงาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ เอ ไอ ในการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน หากมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง จะสามารถสร้างผลกระทบที่ดีในระยะยาวต่อทั้งบุคลากรและผู้เรียนในพื้นที่